ปรากฏว่าในสัตว์ทดลองในหนูเนี่ยป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมได้ เพียงอนาคตต่อไปไม่ใช่เป็นแค่การรักษานะครับจะเป็นการป้องกันด้วย
ฉีดก่อนที่จะเป็นเลย
ฉีดก่อนเป็นเลยครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้มากเลยนะครับแล้ว
ใช้หลักการเดียวเหมือนกับมะเร็งปากมดลูกไหมคะ
หลักการคนละแบบคือไอ้มะเร็งปากมดลูกเนี่ยครับเราไม่ได้รักษาที่ตัวมะเร็งโดยตรงแต่เราไปป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสหูดชนิด 16-18 ซึ่งเป็นสาเหตุประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของมะเร็งปากมดลูกในประเทศไทยเนี่ยเกิดจากอันนั้น HPV เนี่ยเราป้องกันการติดเชื้อก็เลยไม่เป็นมะเร็งหรือว่ามะเร็งตับเกิดจากไวรัสตับอักเสบชนิด
ตัว HPV เนี่ยเหรอคะ
B หรือ C เนี่ย
ค่ะ
การฉีดวัคซีนป้องกันชนิด B ก็สามารถที่ป้องกันการติดเชื้อ B ได้แล้วพอไม่เป็น B ก็เลยไม่เป็นมะเร็งตับแต่ตอนนี้เนี่ยวัคซีนยุคใหม่ๆเนี่ยเป็นการป้องกันการเกิดมะเร็งโดยตรงเลยโดยที่
อืม
มีตัวโปรตีนซึ่งเกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งโดยตรงเลยเรียกว่าเป็นวัคซีนตามเป้าหมายเลยครับ
ค่ะ นี่เป็นวัคซีนใหม่ๆซึ่งเรานวัตกรรมแล้วแต่ว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้เมื่อไหร่ล่ะคะคุณหมอในประเทศไทย
ครับคือผมขออนุญาตสรุปนิดนึงว่าวัคซีนสำหรับโรคมะเร็งก็มี2อย่าง 1 วัคซีนป้องกันมะเร็งนะครับเช่นวัคซีนฉีดป้องกันไวรัสตับอักเสบชนิด
ค่ะ ค่ะ
B หรือวัคซีนป้องกัน HPV ในมะเร็งปากมดลูกอันนี้ทางอ้อมแต่วัคซีนทางตรงเนี่ยมีการพัฒนาแล้วในสัตว์ทดลองเนี่ยพบว่าได้ผลแล้วก็วัคซีนรักษาซึ่งตอนนี้ก็มี3ชนิดแล้วนะครับที่มีการอนุมัติในแต่ละประเทศอย่างที่เราให้ฟังและต่อไปก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าถามเราจะได้ใช้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับแน่นอน เวลาที่เราจะได้ใช้เนี่ยเมื่อไหร่งานวิจัย มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ย ผ่านคณะกรรมการจริยธรรมเนี่ยในประเทศไทยคนไทยได้ใช้แน่นอนนะครับอันนี้เนี่ยสามารถมาติดต่อที่ผมที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาแล้วก็จะเข้าโครงการได้และหรือว่าในขณะเดียวกันก็จะมี
ค่ะ
การนำเข้าวัคซีนเนี่ยเพื่อมาใช้ในผู้ป่วยไทยนะครับ
ควรจะใช้ก่อนจะเป็นหรือว่าเป็นแล้วก็สามารถใช้ได้คุณหมอ
ครับคือเวลาพัฒนายาตัวหนึ่งเขาจะพัฒนาจากมะเร็งที่เป็นมากไม่มีวิธีรักษาแล้วเช่นเป็นมะเร็งที่เป็นมากใช้ยาเคผลดื้อยาแล้วเสร็จแล้วพอพบว่าได้ผลก็ค่อยๆมาใช้เป็น การรักษาในผู้ป่วยที่ไม่เคยได้รับยาอะไรมาก่อนเลยนะครับแล้วก็แถมยังไปใช้ในผู้ป่วยที่ไม่เคยเป็นมะเร็งแต่ฉีดป้องกันเลยคือเป็นทีละขั้นตอนย้อนสวนทางนี้ผมอยากจะใช้ในผู้ป่วยซึ่งไม่เคยได้รับยาอะไรเลยถ้าเราสามารถทำวิจัยในส่วนนั้นได้เราก็จะสามารถที่จะพัฒนาวัคซีนได้เร็วที่สุดในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีเรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
proteomic ก็คือตรวจโปรตีนตรวจยีนต่างๆหรือว่าโปรตีน microarray เพื่อจะดูว่าผู้ป่วยรายไหนควรจะใช้
ค่ะ
คือหาปัจจัยการตอบสนองไม่ใช่ผู้ป่วยทุกคนจะได้ผลใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นการวิจัยที่ทำคู่กันไปว่าเอ๊ะคนไข้คนนี้จะตอบสนองต่อการรักษาแบบไหนเรียกว่าเลือกวิธีการรักษาตามลักษณะของผู้ป่วยหรือเราเรียกว่าการแพทย์ปัจเจกบุคคล
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เราฟังแล้วเราถ้าเกิดว่ารอไม่ได้ป่วยอยู่เป็นโรคมะเร็งอยู่แล้วอยากใช้วิธีการต่างๆที่คุณหมอพูดมาบ้านเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ใช้ เราสามารถเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ไปใช้ที่อื่นได้ไหมคะคุณหมอไปคิวบาไปรัสเซียอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้ก็คงจะสามารถไปได้ถ้าเขารับเป็นผู้ป่วยนะครับหรือว่า
ค่ะ
อย่างที่ผมทราบนะครับพอดีผมมีโอกาสได้พบกับท่านนายแพทย์โต้นะครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล มะเร็งแห่งชาติของประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็มีคนไข้บางทีเนี่ยมาจากอเมริกาเนี่ยบินมาสิงคโปร์เพื่อมารับวัคซีนพวกนี้นะครับเห็นท่านบอกว่ามีมา2คนมารักษาเพราะว่าไปเจอในอินเทอร์เน็ตก็เลยอุตส่าห์บินมารักษาที่นั่นแสดงว่าเอเชียบางอย่างการแพทย์เราเจริญมากกว่าอเมริกาอีกนะครับอีกหน่อยประเทศไทยก็จะมีคนจากทั่วโลกบินมารักษากับเราที่ประเทศไทยก็ได้ถ้าหากว่าการศึกษาวิจัยของเราเนี่ยได้ยาที่มีประสิทธิภาพมีประโยชน์และนอกจากนั้นนะครับเรื่องวัคซีนต่างๆเนี่ยเราก็มีหน่วยงานที่พัฒนาโดยตรงเรียกว่าสำนักนวัตกรรมแห่งชาตินะครับตอนนี้ก็มีการทำแอนติบอดีนะครับเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งโดยตรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และไม่แค่นั้นนะครับแถมติดฉลากนาโนด้วยคือมีหัวรบเป็นยานาโนเพื่อจะพุ่ง
ดียังไงนะคะคุณหมอ
มันจะเจาะทะลวงเข้าไปในเซลล์มะเร็งได้มากกว่าเพราะว่านาโนมีขนาดเล็กสามารถจะเจาะได้อย่างจำเพาะเข้าไปเพิ่มประสิทธิภาพของการรักษาเป็นวัคซีนติดหัวรบนาโนก็จะยิ่งแม่นยำกว่ารูป sniper ที่ผมฉายให้ดูคือและนอกจากจะเจอเป้าแล้วแถมยังมีอาวุธพิเศษเป็นกระสุนพิเศษติดหัวรบนาโนหรือจะเป็นอย่างอื่นนะฮะที่สามารถทำลายเซลล์มะเร็งแดงมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ DNA วัคซีนก็มีคนทำอยู่แล้วครับในตอนนี้ครับ
ค่ะ นะคะคุณหมอมาพูดให้เรารู้สึกว่าอยากจะใช้เหลือเกินตรงนี้จุดประสงค์ในตอนนี้ก็คือว่าเราต้องการให้ประชาชนรู้ว่านวัตกรรมใหม่ๆเรื่องการรักษาแล้วก็ป้องกันมะเร็งเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ป่วยแล้วก็อยากจะใช้วัคซีนเหล่านี้ ตอนนี้ก็ทำไม่ได้สิคะคุณหมอ
ครับคือผมขออนุญาตสรุปการรักษานิดหนึ่งนะครับว่าการรักษาโรคมะเร็งนะฮะจะได้ผลเนี่ยปัจจุบันนี้เราแบ่งเป็น3วิธี วิธีหนึ่งคือการรักษาแบบบูรณาการ
ค่ะ
multi modality วิธีมาตรฐานเช่นในเมืองไทยมีหมอผ่าตัดหมอฉายแสงหมอยามาใช้ยามาตรฐานร่วมกันอันที่2เนี่ยการรักษาแบบการแพทย์องค์รวม
ค่ะ
กายใจวิญญาณร่วมกันมีทั้งเรื่องจิตใจเรื่องวิญญาณดนตรีบำบัดสมาธิบำบัดนะครับกายกิจกรรมบำบัดอันที่3คือการแพทย์ปัจเจกบุคคลคือรักษาผู้ป่วยตรงตามเป้าหมาย
ค่ะ
วัคซีนจะอยู่ในกลุ่มนี้คือการแพทย์ปัจเจกบุคคลคือรักษาตรงตามเป้าหมาย
ใครเป็นคนเลือกให้คะวิธีนี้
ก็ต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับในการดูแลเช่นตรวจยีนเพื่อรักษามะเร็งเป็นต้นพวกนี้เป็นวิธีที่มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตต่อไปพอ วัคซีนต่างๆเนี่ยมีจำหน่ายในประเทศไทยก็คือจะต้องมีการนำเข้าผ่านองค์การอาหารและยาแต่มันต้องใช้เวลาผมคิดว่าอย่างน้อยประมาณ2ปีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงนี้คนไข้บางทีอาจจะรอไม่ได้ก็ทำยังไงอันที่หนึ่งก็คือบินไปรักษาต่างประเทศใช่ไหม
ค่ะ อืม
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากบินไปอเมริกาแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะ
ถ้ามีศักยภาพที่จะรักษาได้
วิธีก็คือ ใช่ถ้ามีศักยภาพไปหรือไม่ก็นำเข้านะก็สามารถจะติดต่อทางองค์การให้ยาให้
อืม
ผู้ป่วยติดคุณหมอติดต่อเป็น patient name basis สั่งเข้ามาตามชื่อผู้ป่วยก็เป็นวิธีหนึ่ง
ติดต่อองค์การอาหารและยาได้เหรอคะ
คือว่าต้องตัวคุณหมอฮะคุณหมอต้องทำเรื่องไปองค์การและยาขออนุญาตนำยาที่อนุมัติในประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามานะอันที่2ก็คือเข้าโครงการวิจัย
เข้าโครงการวิจัย
เราจะมีโครงการวิจัยที่จะเริ่มในโรงพยาบาลจุฬาเร็วๆนี้แหละนะฮะเป็นวัคซีนเนี่ยเพื่อรักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะแพร่กระจาย
ค่ะ ค่ะ
โดยตรงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของเดนมาร์กเป็นผู้ค้นคิดมาประมาณ10 กว่าปีนะครับแล้วก็พัฒนาต่อที่สิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่3ที่ได้นำเทคโนโลยีอันนี้มาใช้เรียกว่า
ค่ะ
Dendritic Cell Based Colorectal Cancer Vaccine
ค่ะ
หรือวิธีที่3ก็คือว่าอาจจะต้องติดต่อหาทางนำยาพวกนี้มาใช้แต่ว่า วัคซีนต่างๆเนี่ยนะครับการรักษาก็ต้องรักษาตาม ข้อบ่งชี้ขององค์การอาหารและยาก่อนเพื่อความผู้ป่วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราทราบแต่บางทีเนี่ยบางอย่างเนี่ย คนไข้รอไม่ได้เช่นเป็นมะเร็งดื้อยาทุกอย่างทำไงดีไม่มียาใช้อย่างคนไข้ในอเมริกา2คนอุตส่าห์บินไปสิงคโปร์ไปติดต่อไปขอความช่วยเหลือเพื่อรักษาแล้วเพื่อไปรักษาด้วยวิธีต่างๆเหล่านี้นะนี่ก็เป็นวิธีซึ่ง
ค่ะ รักษาเองเลย ค่ะ
สามารถจะนำมาใช้ได้ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นวิธีมาตรฐานกับวิธีที่อยู่ในงานวิจัยและวิธีที่เหนือมาตรฐานมีหลายวิธีครับ
ค่ะ นะคะ ก็เรียกว่าเป็นความหวังใหม่ๆสำหรับคนไทยด้วยนะคะและคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วยแต่อยู่กับว่าถ้าใครที่มีศักยภาพที่จะรักษาตามวิธีการต่างๆที่ยังเข้ามาไม่ถึงบ้านเราก็สามารถที่จะเลือกแต่ละวิธีที่คุณหมอแนะนำมาได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะการเป็นโรคมะเร็งก็ต้องรักษาไปตามกระบวนการในปัจจุบันด้วยช่วงหน้าคุณหมอจะมีคำแนะนำถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะที่ป่วยเป็นมะเร็งโทรศัพท์เข้ามาลองดูซิว่าการรักษาปัจจุบันนั้นมีอะไรบ้างและผลข้างเคียงที่คุณผู้ชมเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะจะแก้ไขอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ฮอตไลน์สายสุขภาพ ฮอตไลน์สายสุขภาพ Health Talk
สนับสนุนโดย
ยาเก็ต30 ให้คุณเป็นชายสมชาย โทร 0800655550 0816176028
ยาขมเม็ดตรานกเป็ดน้ำ แก้ร้อนในกระหายน้ำ ทานง่ายไม่มวนท้อง โทร 02 509 8866
นิตยสาร Health Channel นิตยสารสำหรับคุณและครอบครัว สนใจสมาชิก โทร 081 696 0970
กลับมาคุยกันต่อช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ วันนี้เราเปิดรายการช่วงแรกให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับนวัตกรรมใหม่ๆในการป้องกันและรักษาโรคมะเร็งนะคะ เพราะว่าหลายประเทศเขาใช้แล้วได้ผลในบ้านเราก็อยู่ในกระบวนการที่รอเรื่องของการศึกษาวิจัยอยู่ด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าผ่านขั้นตอนต่างๆแล้ว เราก็คงจะมีโอกาสได้ใช้วัคซีนในการรักษามะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งได้ผลในขณะนี้ก่อนที่จะคุยกันต่อนะคะ ขออนุญาตคุณผู้ชมที่จะได้บอกคุณผู้ชมว่าปัจจุบันนี้เรามีวารสารดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะคะ ที่จะแนะนำคุณผู้ชมด้วยนี่เป็นวารสารที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวของครอบครัวของผู้ใกล้ชิดนะคะ หรือผู้ดูแลผู้ป่วยรวมถึงบุคลากรทางการรักษาและบำบัด แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ปรึกษา สำหรับคนป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วย ปัจจุบันนี้นะคะ ชมรมฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยโรคมะเร็ง เขามีหนังสือเล่มนี้ในการจำหน่ายให้กับคุณผู้ชม แต่วันนี้ค่ะต้องการที่จะมาแจกฟรีนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการฮอตไลน์สายสุขภาพ รวมถึงเราก็จะมีกิจกรรมดีๆ ที่จะแนะนำกันตลอดเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ทาง Website นี้ค่ะ www.siamca.com นะคะ และวันนี้ใครที่โทรศัพท์เข้ามายังรายการของเรา เราก็จะแจกสยาม CA เล่มนี้ให้ด้วยนะคะวารสารโรคมะเร็งเพื่อผู้รักสุขภาพ ก็จะมีต่างๆเกี่ยวกับวัคซีนในการรักษาโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ผลกระทบที่เกิดจากการผ่าตัดโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่มีอะไรบ้าง ก็แจกกันสำหรับคุณผู้ชมในวันนี้ด้วย เอาละค่ะกลับมาคุยกันต่อ คุณหมอคะปัจจุบันนี้โรคมะเร็งชนิดไหนบ้างที่การรักษาเนี่ยได้ผลสามารถที่จะทำให้คนที่เป็นโรคนี้มีคุณภาพชีวิตที่ยืนยาว
ครับจริงๆถ้าถามว่าโรคมะเร็งชนิดไหนรักษาได้ผลนะครับมะเร็งที่รักษาได้ผลคือมะเร็งระยะเริ่มต้นนะทุกชนิดแหละครับถ้าได้ผลต้องรู้เร็วเนี่ยก็จะสามารถรักษาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาที่
ค่ะ รู้เร็ว ค่ะ
ต้องมีการตรวจคัดกรองเจอมะเร็งตั้งแต่ไม่มีอาการเพราะถ้ามีอาการก็สายแล้วนะครับอันที่1อันที่2มะเร็งชนิดที่บังเอิญโชคร้ายไม่ได้ตรวจมาเจอเป็นมากแล้วหรือไม่มีอาการเนี่ยมะเร็งที่รักษาได้หายขาดก็มีเช่นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับมะเร็งเม็ดเลือดขาวพวกนี้นะครับมะเร็งลูกอัณฑะพวกนี้ถึงแม้เป็นระยะเป็นมากก็ยังหายขาดได้ต้องไปพบหมอนะครับรักษาถูกต้องหายขาดได้นะครับ
ค่ะ อืม
อันที่3ก็คือเป็นมะเร็งที่ ถ้าเจอระยะเริ่มต้นหรือระยะที่ยังไม่แพร่กระจายรักษาหายขาดได้ผลดีมากนะโดยการรักษาเสริมเช่นมะเร็งเต้านมนะครับอัตราเกิดโรคกับอัตราตายเนี่ยต่างกันตั้ง
ค่ะ ค่ะ
6-70% หมายความว่าถ้าเป็น100คนเนี่ย จะเสียชีวิตสัก 20-30 คนที่เหลือหายขาด 6-70 คนนะเพราะฉะนั้นแสดงว่ามีวิธีรักษาที่ได้ผลดีนะครับ
อืม ไม่ต้องตัดเต้านมทิ้งเหมือนสมัยก่อน
ไม่ สมัยนี้ก็ตัดน้อยลงเรียกว่าผ่าตัดอนุรักษ์ถันคือผ่าน้อยลงน้อยลงนะครับเพราะว่าเราใช้ยามากขึ้นมากขึ้นและเวลายาหลังๆที่ได้ผลดีคือยารักษาตามเป้าหมายเช่นยายับยั้งยีนมะเร็ง
ค่ะ
HER2 ยายับยั้งเส้นเลือดนะครับก็ได้ประสิทธิภาพดีมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ในมะเร็งชนิดที่เป็นมากเนี่ยนะครับเราก็เริ่มมีวิธีการรักษาแบบผสมผสานกลมกลืนแล้วมีทั้งเคมีบำบัดชีวบำบัดการรักษาตามเป้าหมายนะครับการใช้วัคซีนเนี่ยก็ทำให้ผลการรักษาเนี่ยขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นหลักการรักษามะเร็งถ้าถามผมว่าอะไรวิธีการรักษาเนี่ยเราทำได้อย่างไรมี2อย่าง1หายไว2ตายดีนะฮะคือตายช้าต้องตายดีด้วยก็มี2 อย่างคือถ้าหายไวคือหายขาดเลยดีที่สุดแต่ถ้าไม่หายขาดก็ขอให้มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีชีวิตอยู่ยาวนานอยู่กับญาติพี่น้องลูกหลานได้ก็เป็นหลักการง่ายๆครับ
ดีที่สุด ค่ะ ค่ะ นะคะแต่ว่าหัวใจสำคัญคือต้องรู้เร็วก็จะสามารถรักษาได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะนั่นคือต้องมีการตรวจคัดกรองที่คุณหมอว่า
ครับ
หมายถึงการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างนั้นเหรอคะ
ครับคือการตรวจคัดกรองเนี่ยปัจจุบันมีเทคโนโลยีคือสมัยก่อนก็มาถึงปั๊บตรวจเช่นเป็นมะเร็งเต้านมจะตรวจก็คุณหมอตรวจเต้านมตรวจเต้านมด้วยตัวเองมีการทำแมมโมแกรมอุลตราซาวด์ตรวจมะเร็งตับก็มีอุลตราซาวด์เอ็กซเรย์ตับเจาะเลือดดูดัชนีมะเร็งอัลฟาฟิโตโปรตีนนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีถึงการตรวจยีนเพื่อ
ค่ะ
ทำนายความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเรียกว่า molecular screening of cancer สามารถตรวจได้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่เลยคือเอา
อืม
DNA คนไข้ไปตรวจเขามียีนอะไรผิดปกตินะโอกาสจะเป็นมะเร็งชนิดมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็มีบริการ
ค่ะ ค่ะ
ในต่างประเทศในประเทศไทยก็สามารถจะส่งตรวจได้นะแต่ตั้งแต่ การที่จะเกิดมะเร็งระยะเริ่มต้นถึงผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งอันนี้ตอนนี้ตรวจได้หมดเลย
ดูตั้งแต่ยีนว่าเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยังเลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับมะเร็งตั้งต้นที่ยีนครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าจะรักษามะเร็งให้ได้ผลต้องรู้จักยีนมะเร็งต้องรู้จักแล้วข่าวดีก็คือว่า7 ปีที่ผ่านมานะครับ การถอดรหัส DNA ของมนุษย์เนี่ยสิ้นสุดแล้วเรารู้แล้วว่าคุณหน่อยนั่งอยู่เนี่ยมี DNA อะไรบ้างทราบหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น7 ปีต่อมาเขากำลังถอดรหัสยีนมะเร็งอยู่
ค่ะ
เพียงภายในเวลาอีกไม่นานเราจะรู้เลยว่ามะเร็งเนี่ยมียีนอะไรที่ผิดปกติบ้าง เมื่อเราทราบปั๊บเราก็สามารถจะวินิจฉัยรักษาตรงตามยีนมะเร็งที่เกิดขึ้นเลยซึ่งไม่นานเกินรอครับ
โอ้โฮเราสามารถไปเช็คยีนของเราเลยว่ามียีนอะไรที่น่าห่วงเรื่องของการที่จะกลายเป็นโรคมะเร็งได้แล้วก็ระบุถึงชนิดด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับอนาคตต่อไปนะครับจะเป็นการแพทย์แบบปัจเจกบุคคลคือท่านผู้ชมหรือคุณหน่อยเนี่ยไปร้านขายยาก็มีซิมเล็กๆเป็นซิมเป็น DNA ของตัวเองว่า DNA เป็นอย่างเงี้ยว่าเสียบเข้าเครื่องปั๊บแล้วก็จะจัดยาให้เลยอนาคตเนี่ยน่าจะไปถึงจุดนั้นได้คือตรวจยีนทราบรู้จักยีนเพื่อจะหายาสมเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดป้องกันผลแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นและตอนนี้พวกนี้ก็เริ่มมีแล้ว
อะฮะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ รุ่น รุ่นหน่อยยังมีโอกาสใช้ไหมคะ
ทันแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีนี่ไปเร็วมากเพราะถ้ารู้จักยีนมะเร็งทั้งหมดและถอดรหัสเสร็จปั๊บการรักษาการวินิจฉัยนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วและตรงตามเป้าหมายด้วยครับ
ทันไหมคะ ค่ะ โอ้โฮฟังแล้วรู้สึกดีใจจังเลยค่ะเอาล่ะค่ะรับสายก่อนแล้วกันนะคะท่านแรกคุณสุรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
อยากปรึกษาคุณหมอเรื่อง การป้องกันเราจะรู้เรื่องอาการมะเร็งของต่อมลูกหมากกับลำไส้ใหญ่ได้ยังไงอะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็อายุประมาณ50แล้วอะก็กลัวเหมือนกัน
ยังไม่เป็นใช่ไหมคะแต่ว่ากังวล
ยังผมอยากรู้อาการก่อนว่ามันเป็นยังไงอะครับ
โอ้โฮกว่าจะ
เพื่อจะรู้ สังเกตได้ยังไง
อาการจะเกิดนี่แสดงว่ามันไปถึงไหนแล้วคะคุณหมอ
มะเร็งต่อมลูกหมากกับมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับถ้ารักษาได้ผลดีหายขาดเนี่ยต้องรักษาก่อนมีอาการนะครับคือต้องมีการตรวจคัดกรองก่อนจะมีอาการนะฮะ
ลำไส้ใหญ่ ค่ะ
อาการของมะเร็งต่อมลูกหมากก็มีตั้งแต่ปัสสาวะลำบากปัสสาวะไม่พุ่งนะครับ แล้วก็อาจจะมีอาการปวดท้องน้อยอะไรได้บางทีมันไปดันตรงไอ้ลำไส้ก็จะมีการถ่ายลำบากอะไรได้แต่ถ้ามีอาการพวกนั้นจะเป็นช้าแล้วหรือเข้ากระดูก ก็จะมีอาการเป็นมากปวดกระดูกเป็นมากแล้วต้องตรวจคัดกรองที่ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเช่นไปพบคุณหมอคุณหมออาจจะนิ้วนะครับล้วงไปที่
อืม ค่ะ
บริเวณอัณฑะบริเวณทวารหนักและเสร็จก็คลำต่อมลูกหมากโตไม่โตเจาะเลือดดูค่า PSA เป็นดัชนีมะเร็งอันนี้เป็นวิธีการตรวจมะเร็ง ต่อมลูกหมากระยะเริ่มต้นนะครับส่วนเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับพออายุเกิน50
ค่ะ
ปีเนี่ยควรจะมีการส่องลำไส้นะทุก 5-10 ปีตลอดชีวิตเพราะว่า
ควรจะนะคะ
อัตราที่จะเป็นสูงเนี่ยคือช่วงอายุ 50 เป็นต้นไปแล้วก็เป็นอันดับ 3 ในผู้ชายไทยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมะเร็งลำไส้ใหญ่ถ้า ตัวก็จะเป็นติ่งเนื้อในลำไส้แล้วส่องกล้องก็ตัดออกแค่นั้นก็หายเลยไม่ต้องมาผ่าหน้าท้องด้วย
อืม มีอาการอะไรบอกเราก่อนไหมคะ
แล้วมีโอกาสหายขาด โอ้ถ้ามีอาการช้าไปแล้วครับถ้าอาการก็มีแล้วแต่ว่าอยู่ตำแหน่งไหนของลำไส้อยากจะมีถ่ายเป็นเลือดโลหิตจางไม่ทราบสาเหตุจากการเสียเลือดเรื้อรังอาจจะมีการปวดท้องนะครับคลื่นไส้อาเจียนนะครับอาจจะมี
เหรอคะ
อาการที่ปวดเบ่งเวลาถ่ายอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นพวกนี้มันก็มักจะช้าแล้วอาจจะเป็นระยะ
อืม
2 3 4 ไปแล้วเราต้องการระยะเริ่มต้นเลยคือเป็นระยะ 0หรือ1เนี่ยอยู่ที่เป็นก้อนเนื้ออยู่นิดเดียวเราก็ส่องกล้องแล้วก็เอาแค่ไปเกี่ยวออกมาเลยไม่ต้องผ่าหน้าท้องพวกนั้นก็หายขาดได้ก็ควรจะมีการส่องลำไส้เนี่ยทุก
ค่ะ ค่ะ
5-10 ปีนะครับ
ค่ะ
ส่องกล้องด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีการตรวจโดยคุณหมอทางระบบปัสสาวะตรวจต่อมลูกหมากให้แล้วก็ตรวจเลือดดูดัชนีมะเร็งอันนี้ก็คงจะป้องกันเป็นการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่กับมะเร็งต่อมลูกหมากตั้งแต่ระยะเริ่มต้นได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณสุรัตน์อยู่ในวัยที่น่ากังวลเกี่ยวกับทั้งสองโรคนี้เหรอคะ
ครับ ครับผมกลัวเหมือนกัน
ค่ะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะตรวจคัดกรองนะคะถ้าเกิดว่ารอให้เกิดอาการนั่นคือแย่แล้ว
อ๋อครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขอถามแล้ววัคซีนป้องกันนี่จะ มีอย่างครับเมืองไทย
อา
วัคซีนที่ป้องกันโรคมะเร็งเนี่ยนะครับตอนนี้มีแล้วคือวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัส
ครับ
B นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะป้องกันมะเร็งตับได้ในอนาคตอันที่2วัคซีนป้องกันไวรัส
ค่ะ
HPV ซึ่งจะป้องกันมะเร็ง ปากมดลูกนะอันนี้2อันนี้มีในเมืองไทยแล้วนะครับส่วนวัคซีนที่จะเข้าในเมืองไทยตัวต่อไปเนี่ยเป็นวัคซีนรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ไม่ใช่ป้องกันนะครับส่วน
ค่ะ รักษา
รักษานะครับเป็นวัคซีนที่รักษาครับส่วนวัคซีนที่รักษามะเร็งต่อมลูกหมากผมว่าคิดว่านานคงจะเข้าเมืองไทยหลังจากที่องค์การอาหารและยาประเทศไทยอนุมัติให้ใช้นะครับ
อ๋อเป็นรักษา แล้วถ้ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยคุณหมอถ้าเกิดเป็นระดับ
อืม
3-4 เนี่ยวัคซีนรักษายังได้ผลใช่ไหมครับ
วัคซีนที่ใช้